โอ้โห ตอนแรกก็กะว่าปิดคลิปดีเรียบร้อยนะฮะ ขากลับ เจอฝนตก <laughs> ก็เป็นว่า ไหนๆก็ฝนตกแล้วฮะ ก็ได้โอกาสรีวิวมันกลางสายฝนเลยแล้วกัน นะครับ ตอนนี้กินอิ่มมากเลย ไปเดี๋ยวขอยูเทิร์นก่อน เดี๋ยวจะ เล่าเรื่องการขับขี่ กลางสายฝนให้ฟังว่า อาการเป็นยังไงนะฮะ ข้างหน้าฝนน่าจะตกหนักเลยนะฮะ ดูจากเมฆแล้วโอ้โหเปียกแน่นอน เปียกแน่ๆไม่ต้องพูดถึง นี่ซิกแซกนะครับการซิกแซก นะฮะ ข้อดีของ Naked ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ครับระบบเบรกกับ engine ก็แจ่ม ทุกอย่างเป็นของเดิมโรงงานนะครับผมไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าเราใช้ให้ถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลา นะครับ มันก็จะดีนะฮะ มันก็ไม่ใช่ว่าดีโอ้โหเห็นฝนข้างหน้าแล้วชิบหายแล้ว เตรียมตัวตีเปียกกันแล้วล่ะพี่น้อง ดีนะครับที่เป็นตกฝั่งโน้นนะฮะ ตรงฝั่งถนนนี่ยังไม่ตกแต่ไม่แน่มันอาจจะตกข้างหน้านะครับผม ต่อไปซิกแซกไปซิกแซกไป มาไปเลย เนี่ยฮะเชนลงเชนลงครับผมแล้วก็ เบรกหน้าก็สามารถเลี้ยงไว้ได้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้มี ABS นะครับผม แต่จริงๆ ABS จะทำงานก็ต่อเมื่อเรากำเบรกแรงๆนะครับซึ่งถนนลื่นๆอย่างนี้ไม่ว่าจะ ABS ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะฮะ พื้นถนนอาจจะตอบโจทย์เราแทนนะครับผมเพราะงั้น ต่อให้มีระบบที่ดียังไงความปลอดภัยเราก็ต้องมาอันดับหนึ่งนะครับแต่ข้อเสียนะครับถ้าเจอพื้นถนนเปียกอย่างนี้ สำหรับสายท้ายสั้นท้ายพับ <laughs> ไม่ต้องพูดฮะ กลับบ้านเตรียมล้างหมวกได้เลย เพราะว่า หมวกคนจะเละไปด้วยโคลน ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าหลังผมเย็นๆนะฮะเพราะแม่งดีดน้ำขึ้นมาถึงหลังแล้ว เย็นไปถึงต้นคอครับผม นี่ฮะรถข้างหน้าแม่งก็กระฉูดน้ำกูดีเหลือเกิน อันนี้เป็นพื้นถนนเปียกนะครับ ถ้าเป็นทางตรงยังไงก็ซัดได้เต็มที่ฮะ แต่ก็ต้องระวังพวกหลุมน้ำแอ่งน้ำนะครับผมอาจจะทำให้รถเราร่อนได้นะครับ แล้วก็อาจจะทำให้หลังเราเปียกได้เละเทะเหมือนกันนะครับ ผมว่าหลังผมไม่เหลือแล้วแหละ แต่รถคันหน้ามันต้องมาแน่เลย นี่ฮะตอนนี้กางเกงผมก็เปียกไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ เช็ดกล้องหน่อยเช็ดกล้องหน่อย โอเคไม่รู้ชัดเรื่อง นี่ฮะเป็นการขับขี่บนพื้นถนนเปียกแบบสดๆร้อนๆนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นทางตรงผมว่ายังไงยังไงอ่ะยางหลังก็สามารถรีดน้ำ ยางหลังแล้วยางหลังหรือยางหน้าก็สามารถรีดน้ำออกได้นะฮะ แต่ในเรื่องของการเข้าโค้งเนี่ย พื้นเปียกอย่างเงี้ย ยังไงก็ต้องระวังครับ ยังมันเขาเรียกว่า คือพื้นถนนเปียกอ่ะมันคงไม่มีใครอยากจะเทโค้งสาดไปสักเท่าไหร่หรอกฮะถ้าไม่ใช่ในสนามกับยางที่ สามารถเทโค้งได้ขนาดนั้นนะ ก็เป็นปกติทั่วไปของรถแหละ แต่ของเดิมโรงงานผมก็ไว้ใจได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้ฝั่งโน้นน้ำนี่นะฮะน้ำขังนะฮะ เนี่ยครับการเข้าโค้ง ไม่เทครับไม่ไหวร่วงนะฮะ แต่ก็เข้าด้วยความเร็วที่ 99 100 นะครับก็โอเคนะฮะ ไม่มีอาการสลิปอะไรใดๆนะครับเพราะไม่ได้เทโค้งเยอะนะครับผม ได้ความเร็วที่พอเหมาะแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่องศาการเข้าโค้งก็สบายๆนะครับขับขี่ง่ายฮะ แค่900ตัวนี้ขับขี่ถือว่าง่ายมากๆนะครับเช็ดกล้องหน่อยตามหลังรถนี่โอ้โหแม่ง ละอองน้ำเต็มกล้องอ่ะ โอ้แสดงว่าตรงนี้ฝนตกหนักแล้วครับเนี่ย ก็ผมว่า <coughs> ผมก็คงจะรีวิว การขับขี่จริงๆไปก็น่าจะพอ ให้ใครหลายๆคนที่สนใจนะครับเจ้าคอสวิงเจ้าเอ้ยทุย ผม ก็คิดว่าสำหรับใครหลายๆคนที่สนใจเข้าเจ้า จะเป็นอะไรเนี่ยกินส้มตำแล้วลิ้นพันหรือไง สนใจเจ้า Kawasaki Z900 นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว โฉมเก่านะฮะ SE 2019 ลงไปหรือจะเป็น ตัว 2020 ขึ้นมานะครับ สิ่งแตกต่างก็มีแค่หน้าจอนะครับผมจอที่เป็น TFT นะฮะกับโหมดการขับขี่ที่เพิ่มเข้ามา ในเรื่องของ traction control นะครับ ซึ่งตัวเก่าอ่ะ ถ้าคุณเลือกตัวเก่าคุณอาจจะได้ อาการหน้ายกมันสะใจสำหรับสาย torque แน่นอนนะฮะส่วนตัวใหม่ถามว่ามันยกได้ไหมยกได้นะฮะแต่ก็จะมีในเรื่องของ traction control เข้ามาช่วยนะครับในความปลอดภัยนะฮะถ้าปิดก็ปิดแล้วเหวอเหมือนกันฮะมียกเหมือนกันนะครับผม ผมว่าสองตัวนี้ก็แค่มีระบบความปลอดภัยที่เสริมเข้ามานะครับ ก็แล้วแต่ใครจะชอบนะฮะก็สามารถไปสอบถามกันได้นะฮะที่ทางค่ายทางศูนย์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ศูนย์เรียวหรือโมโตโฮลิกหรือหลากหลายหลายศูนย์นะฮะที่เขา จำหน่ายนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดนะฮะ ส่วน ตอนนี้โปรโมชั่น แต่ละเจ้าก็คงจะแข่งขันกันน่าดูนะครับเพราะว่าช่วงนี้ โปรโมชั่นเห็นเยอะกันอยู่นะฮะ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับคนที่คิดจะออกบิ๊กไบค์นะฮะ อย่างแรกเลยคือเราต้องรู้ตัวเองนะครับว่าเราขับขี่ skill การขับขี่ของเรา อย่างแรก เราต้องรู้ว่าเราขับขี่ได้ประมาณไหนนะฮะไม่ใช่ขี่รถมีคลัตช์แล้ว บอกว่าเฮ้ยพี่ผมก็ขี่รถมีคลัตช์ได้นะ อย่างโซนิกหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะออกบิ๊กไบค์ได้สิอย่างนั้นมันไม่ใช่นะฮะ บิ๊กไบค์คือชื่อได้เป็นบิ๊กไบค์นะครับมอเตอร์ไซค์ที่สูงนะฮะ ที่มีกำลังเกือบจะเทียบเท่ากับรถยนต์นะครับด้วยน้ำหนักตัวที่เบากว่า การขับขี่ก็ต้องใช้สติที่สูงกว่านะครับ แล้วก็ เราก็ต้องมีความรับผิดชอบที่เยอะกว่านะครับเพราะ ผมก็ต้องพูดตามตรงว่า อุบัติเหตุเนี่ย ส่วนใหญ่อะ มันก็เกิดมาจากความประมาทนะครับไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่ แต่เวลาเกิดอุบัติเหตุกับบิ๊กไบค์เนี่ย สื่อจะเล่นเราเยอะเป็นพิเศษนะครับ สื่อจะเล่นเราเยอะเป็นพิเศษเพราะงั้น การขับขี่ที่ปลอดภัยและมีจิตสำนึกนะฮะคือสิ่งที่สำคัญนะครับ การออกบิ๊กไบค์ข้อที่2ครับเรื่องกำลังทรัพย์นะครับผม เรื่องกำลังทรัพย์นะฮะ ช่วงนี้อาจหลายคนก็อาจจะมีปัญหาทั้งเรื่องการเงินเรื่องอะไรใครที่ กำลังทรัพย์ ถึงแต่มีภาระอย่างอื่นก็เว้นได้ก็เว้นก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำส่วนตัวนะฮะ แต่ใครที่คิดว่าเอ้ยฉันพร้อมแล้วทุกอย่างจะไม่มีภาระอยากจะจัดก็จัดได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ ใช้ อะไรกันว่าคนที่ไฟแนนซ์นะฮะผมก็อยากจะ ให้ทุกคนสำรวจตัวเองนะครับกำลังทรัพย์นะฮะเพราะการออกรถ ครั้งแรกกับการใช้ไปยาวๆเนี่ยค่าใช้จ่ายมันต่างกันนะครับ การ <coughs> service ของคันนี้ ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณต้องเตรียมไว้เลย 2,500 บาท เป็นอย่างต่ำนะ 2,500 บาทอย่างต่ำแน่นอน 6,000 กิโลจะเจอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องธรรมดาก็ 2,500 บาทไม่เกินนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถึงประมาณ 12,000 18,000 หรือมีการเช็ควาล์วหรือต่างๆมาเนี่ย อัพครับ 4,000 ถึง 5,000 นะฮะต่อครั้ง <coughs> ก็ยังไงก็ขอให้สำรวจในเรื่องของการเงินตัวเองกันให้ดีๆนะครับ เพราะหลายๆคนออกมาแล้ว 2-3 เดือนผมเห็นก็ ไม่ไหวกันนะฮะเพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละวันเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับก็เป็นห่วงทุกๆคน นะครับผม วันนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้ว รีวิวเสร็จแล้ว ก็กลับแล้วจะถึงบ้านแล้วฮะยังไงก็ เดี๋ยวว่าติดตามชมคลิปหน้ากันนะครับว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะฮะอาจจะเอารถยนต์ออกไปทำในโซนของ Journey Zone นะฮะ ซึ่ง ต้องบอกตรงๆว่า เสพติดนะฮะช่วงนี้ เสพติดการเล่า story การท่องเที่ยวแบบนู้นนะฮะ แต่ก็จะแบ่งเวลามาทำคลิปมอเตอร์ไซค์ให้ได้ชมกันนะครับ ก็ รอเคลียร์ภารกิจหลายๆอย่าง ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูทั้งสองโซนนะฮะทั้ง Journey และก็ทั้ง Biker Zone นะครับผม ส่วน Special EP อาจจะมีนะฮะสิ้นปีนี้หรือไม่ภายในปีนี้แหละฮะผมมีแผนที่จะ ออกเดินทางไปภาคเหนือนะครับผม จากสระบุรีไปเหนือนะฮะอาจจะไปจบที่แม่ฮ่องสอนแม่สายอย่างนี้นะครับผม หรืออาจจะไปในโซนของอีสานนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันนะฮะว่า ผมจะไปไหนแต่ปีนี้มีแผนแน่นอนนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงก็รบกวน ก็เดี๋ยวยังไงก็โปรดติดตามมานะฮะว่า ผมจะไปไหนกันต่อนะครับ ไงวันนี้การรีวิววันนี้ก็ใครฟังทันก็ทันนะครับใครฟังไม่ทันก็รบกวน replay อีกรอบนะฮะผมจะพูดเร็วหน่อย เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้จอดรีวิวจริงๆจังๆนะครับเป็นการขี่รีวิวด้วยนะฮะ ไปกลับบ้านกัน จบแล้ว เนี่ย เกียร์หนึ่ง engine โคตรโหด วืดเกียร์ไปหนึ่งทีนะฮะ ไปไหนๆก็ทางตรงแล้วก็จัดกันไป แทบจะโดดทุกเกียร์ <laughs> เฮ้ยครับเจอคลิปหน้าไป โอ้ยเม็ดฝนเจ็บโอ้ย